จะเป็นยังไงถ้าทั้งเมืองค่อยๆถูกกลืนหายไปในหมอกควัน ไม่มีเสียง ไม่มีใครเหลือ และดอกไม้สีแดงเริ่มเบ่งบานจากความตาย
ひなこ、いつまでここにいる気なの？
Silent Hill f เป็นเกมภาคใหม่ของซีรีส์สยองขวัญระดับตำนาน แต่คราวนี้เกมจะพาเราย้อนยุคไปที่ญี่ปุ่นยุคโชวะ ต่างจากภาคก่อนๆที่อยู่แต่ในที่อเมริกา ตัวเอกของเราค่ะคือฮินาโกะ ชิมิสึ เด็กสาวร่างกายอ่อนแอที่ใช้ชีวิตอย่างโดดเดี่ยว เธอถูกกดดัน ถูกย่ำยี จนเธอเริ่มไม่แน่ใจแล้วว่าตัวตนของเธอยังเหลืออยู่ไหม ในโลกที่ไม่เคยมีใครรับฟัง และแล้วหมอกประหลาดก็คลืบคลานเข้ามา พร้อมกับดอกฮิกันบานะสีแดงที่เบ่งบานกลางเมือง
あるということなの。
มันสวยแต่ดูน่ากลัว
あなたがそれに悩める時間。
เพราะทุกครั้งที่มันผลิบานจะต้องมีบางอย่างตายจากไป
もう。
รากไม้ค่อยๆคลืบคลานไปทั่วบ้านเรือน ผู้คนเริ่มหายไปทีละคน และสิ่งที่กลับมาไม่ได้เป็นมนุษย์อีกต่อไป ฮินาโกะเริ่มเห็นภาพหลอน ได้ยินเสียงของดอกไม้ และเมื่อเธอมองลงไปที่ผิวหนังของตัวเอง ดอกไม้พวกนั้นก็กำลังจะงอกออกมาจากผิวหนังของเธอ Silent Hill f ไม่ได้เล่าถึงเรื่องผี แต่มันพูดถึงใจคน ฮิกังบานะ คือดอกไม้แห่งความตายและการจากลา เปรียบเสมือนหัวใจของฮินาโกะ ที่ต้องเลือกระหว่างการยอมรับความเจ็บปวด หรือปล่อยให้มันกลืนกินเธอทั้งเป็น เมืองทั้งเมืองคือภาพสะท้อนของจิตใจเธอ ทุกเสียง ทุกรอยแผล ล้วนคือสิ่งที่เธอเก็บซ่อนเอาไว้ หลายคนสงสัยค่ะ คำว่า F ในชื่อ Silent Hill f หมายถึงอะไรกันแน่ บางคนบอกว่า F คือ flower ดอกไม้ที่เบ่งบานจากรอยแผล ดอกไม้ที่งดงาม แต่เติบโตจากความเจ็บปวดของใครบางคน มันคือสัญลักษณ์แห่งการยอมรับว่าความงามกับความตายอยู่ในที่เดียวกันได้ บางคนก็ว่า F คือ fear ความกลัวที่ซ่อนอยู่ในใจ กลัวอดีต กลัวความจริง กลัวจะถูกลืม แต่ยิ่งกลัวเท่าไหร่ เมือง Silent Hill ก็ยิ่งกลืนเราเร็วขึ้นเท่านั้น บางคนเชื่อว่า F คือ Femini ความเป็นหญิงที่ถูกกดทับ ตัวของฮินาโกะคือตัวแทนของผู้หญิงที่ต้องแบกความคาดหวังของสังคมเอาไว้ จนวันหนึ่ง ความอัดอั้นทั้งหมดมันระเบิดออกมา กลายเป็นดอกไม้สีเลือดที่ไม่มีวันเหี่ยว อีกคนก็บอกว่า F คือ forgive การให้อภัย แต่ในเมืองนี้ไม่มีใครให้อภัยใครได้จริงๆหรอก เพราะบาดแผลบางอย่างมันฝังลึกเกินที่จะลืมได้ แต่สำหรับเรา F อาจหมายถึง Final จุดจบของอดีตที่ไม่ยอมตาย และ First จุดเริ่มต้นของฝันร้ายที่ไม่มีทางหลุดพ้น มันคือการวนลูปของความเจ็บปวดที่ผลิบานซ้ำแล้วซ้ำเล่า เหมือนดอกไม้กลางนรก สุดท้ายคำว่า F อาจไม่มีคำตอบที่แน่ชัดค่ะ เพราะในตัวของ Silent Hill เอง คำตอบทุกคำมักถูกซ่อนอยู่ภายใต้เสียงเงียบเสมอ เกมนี้มีหลายตอนจบค่ะ บางตอนจบจบลงด้วยความสูญเสีย บางตอนจบจบด้วยการยอมรับ และบางตอนจบลงด้วยการเกิดใหม่ในแบบที่ไม่มีใครเข้าใจ แต่ไม่ว่าจะจบแบบไหนนะคะ Silent Hill ไม่เคยปล่อยให้ใครกลับมาเป็นเหมือนเดิมเลย และนี่ก็คือเรื่องราวที่จบลงในวันนี้ค่ะ แต่ในโลกของเกม จบไม่ได้แปลว่าทุกอย่างจะสิ้นสุด บางทีเรื่องราวอาจจะยังคงดำเนินอยู่ แค่รอให้ใครสักคนกล้ากลับไปเปิดมันอีกครั้ง จบกันไปแล้วนะคะ ถ้าเพื่อนๆมีความคิดเห็นยังไงเกี่ยวกับเกมนี้ ก็อย่าลืมมาคอมเมนต์คุยกันใต้คลิปได้เลยนะคะ ถ้าหากชอบก็อย่าลืมฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ไว้เป็นกำลังใจให้ช่องเล็กๆของเราด้วยนะคะ